สวัสดีครับนักเรียนทุกคน welcome back to my channel ช่องทางการเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษจ,จากข่าวโดยครูดอนนะครับสำหรับนักเรียนบางคนที่เป็นนักเรียนใหม่อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง cool English by ครูดอนกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับครูด,ด้วยนะครับครูแนะนำให้นักเรียนฝึกออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำให้ถูกต้องและคล่องแคล่วก่อนแล้วจำความหมายของคำศั์แต่ละคำหลังจากนั้นถึงจะฝึกอ่านบทความและทำความเข้าใจความหมายของบทความนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มเรียนที่คำแรกกันเลยดีกว่าคำแรก artificial reef artificial reef artificial reef คำที่สอง attack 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 คำที่สาม bleaching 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 คำที่สี่ colony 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 นั้นพยางค์แรกนะครับคำที่ห้า contagious นั้นพยางค์ที่สองนะครับ contagious contagious คำที่6 coral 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 คำที่7 glitter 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 คำที่8 damage ออกเสียงท้ายคำด้วยจอจานนะครับ damage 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 คำที่9 diver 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 พยางแรกนะครับไม่มีเสียงตัว r ถ้าใส่ตัว R ลงไปก็จะเป็น Driver ซึ่งแปลว่าคนขับนะครับคำที่10 From one to another From one to another From one to another คำที่11 In fact In fact In fact คำที่12 Install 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 คำที่13 Man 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 คำที่14 Minor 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 ร์คำที่สิ occur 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 คำที่16 ocean ocean ไมโอเชียนนะครับ ocean ocean ชียนคำที่สิ outbreak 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 คำที่18 overfishing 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 คำที่19 pinpoint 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 คำที่20 region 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 คำที่21 resident resident นั้นพยางค์แรกนะครับ resident คำที่12 separate ออกแค่2พยางค์นะครับไม่ออก separate นะครับออกเป็น separate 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 คำที่13 severe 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 คำที่14 straight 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 คำที่25 stumble on stumble on stumble on คำที่26 f a t ออกเสียง th ให้ถูกต้องนะครับ f e a t r e a t r e a t คำที่27 unfortunate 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 คำที่28 earth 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 และหลังจากนี้มาฟังเน้อของข่าแล้วก็ความหมายโดยสรุปนะครับ There's been some unfortunate news for all the ocean lovers out there. Coral reefs off Chonburi Satthi ah e district and the s a m a San Island have been found to have yellow band disease. The disease attacks and kills colonies of coral, according to the Director General of the Department of Marine and Coastal Resources. Yellow band disease occurs when coral gets straight from pollution, overfishing, and climate change. The disease is contagious, spreading from one coral to another. The Marine Department has worked with the Naval Division 1 and other agencies to separate infected corals from non infected corals, the Pattaya News reported. มีข่าวร้ายสำหรับผู้รักทะเลทุกคนแนวปะการังนอกอำเภอสัตหีบของชนบุรีและเกาะเสม็ดสารพบว่าติดโรคแถบเหลืองโรคแถบเหลืองโจมตีและฆ่าอนานิคมของปะการังตามรายงานของอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งโรคแถบเหลืองเกิดขึ้นเมื่อปะการังได้รับความเครียดจากมลภาวะ การทำประมงมากเกินไปการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโรคนี้ติดต่อได้และแพร่กระจายจากปาการังหนึ่งไปยังอีกปาการังหนึ่งกรมเจ้าท่าได้ทำงานร่วมกับกองเรือที่หนึและหน่วยงานอ,อื่นๆเพื่อแยกปากการังที่ติดเชื้อออกจากปาการังที่ไม่ติดเชื้อเดอะพัทยานิวส์รายงาน However, the Marine Department's Director General said the department still hasn't had luck like in pinpointing the exact cause of the recent outbreak. He urged Sataheb residents, tourists, and divers who stumble on infected corals to call 1362. The line is meant 24 hours. Coral reefs across the globe are under threat. Since 1997, high sea temperatures have caused bleaching in Australia's Great Barrier Reef, including in its marine park. In March this year, marine park authorities said the bleaching was widespread across multiple regions, ranging from minor to severe. In Pattaya, officials have installed artificial reefs as home for marine critters. Since coral reefs there have been especially damaged by people walking in them. อย่างไรก็ตามอธิบดีกรมเจ้าท่ากล่าวว่าเรายังโชคไม่ดีที่จะระบุสาเหตุที่แท้จริงของการระบาดในครั้งล่าสุดนี้ได้จึงวอนชาวสัตตหีบนักท่องเที่ยวและนักดำน้ำที่สะดุดปะการังติดเชื้อโทรแจ้งเบอร์1362ซึ่งมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอด24ชั่วโมงแนวปะการังทั่วโลกกำลังถูกคุกคามตั้งแต่ปี1997อุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นทำให้เกิดการฟอกขาวในแนวปะการังเกรตเบ a เอร์รฟของออสเตรเลีย รวมถึงในอุทยานทางทะเลด้วยในเดือนมีนาปีนี้เจ้าหน้าที่อุทยานทางทะเลกล่าวว่าการฟอกขาวนั้นแพร่กระจายไปหลายภูมิภาคตั้งแต่ระดับเล็กน้อยไปจนถึงระดับรุนแรงในเมืองพัทยาเจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งแนวปะการังเทียมเพื่อเป็นที่อยู่ของสัตว์ทะเลเนื่องจากแนวปะการังได้รับความเสียหายเป็นพิเศษจากผู้คนที่เดินเข้าไปในมัน